สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์อีกแล้วนะครับวันนี้ครับเดินทางมาที่ซอยสุขุมวิทนะครับเพื่อที่จะมาเปลี่ยนผ้าเบรกเจ้า ที แม็ก นะครับหลังจากที่ใช้งานไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่า ที แม็ก ของผมเนี่ยมีการเปลี่ยนตัวของคาลิปเปอร์นะครับใหม่เป็นของ Brembo ดังนั้นเนี่ยตัวของผ้าเบรกเนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นของ Brembo เหมือนกันนะครับซึ่งผมก็มั่นใจว่าสิ่งที่ผมจะเดินทางมาเปลี่ยนเนี่ยต้องเป็นของแท้แน่นอนเพราะเนื่องจากว่าที่นี่คือผู้ที่นำเข้าผ้าเบรก Brembo อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนั่นก็คือร้าน Redline Superbike นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าการเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยนะครับใช้เวลาขนาดไหนแล้วก็มีข้อมูลหรือว่า detail เกี่ยวกับผ้าเบรก Brembo ยังไงบ้างก็ถือว่าเป็นความรู้ให้เพื่อนๆที่อยากจะเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับจะได้ดูไปแล้วก็เสียตังค์ไปวางกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาตอนนี้รื้อเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กำลังเตรียมตัวใส่แล้วเราจะไปคุยกับช่างที่กำลังทำกันอยู่คุณหน้าคุณตาดีก็คือพี่บอยนะครับเดี๋ยวเดินทางมาหาพี่บอยเลยพี่บอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอ่าพี่บอยของผมนะครับเดี๋ยวพี่บอยขออนุญาตพี่เหน็บไว้หน่อยนะพี่นะ
เอาเลยครับพี่
อ่าขออนุญาตพี่ผมไม่ใช่แฟนพี่แต่ผมเหน็บได้นะอ่าโอเค ได้อยู่นะ
ครับ ได้ได้พี่
รื้อกันมาแล้วตอนนี้จะเห็นได้ว่าตัวของคาลิปเปอร์ของเราคือ Brembo
ครับผม
เพราะเรามีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วใช่ไหมพี่บอย
ใช่ครับอันนี้มันจะเป็นผ้าเบรก โอ อี เอ็ม ของตัวเดิมเลยครับ
โอ อี เอ็ม ก็คือผ้าเบรกแท้นั่นแหละถูกไหม
ใช่ครับอันนี้คือของแท้ครับ
อ่าแต่ที่เราจะบอกก็คือพี่บอยบอกว่าเฮ้ย
แต่ว่าพี่ใช้
โหดมาก
โหดมากครับ อีกนิดนึงก็น่าจะติดเหล็กแล้วครับ
ติดนิดนึงติดเหล็กแล้ว
<laughs>
อ่ะผมถามพี่บอย
ครับผม
ในแบบสไตล์แบบไม่รู้แล้วกันนะ จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยยังมีเหลืออยู่นะเว้ย
จริง
ใช่ไหมยังมีเหลืออยู่
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันหมดแล้วครับถ้า Brembo เขาบอกว่าจริงๆมันต้องเหลือเยอะกว่านี้ด้วยนะครับอย่างนี้มันเริ่มกินจานแล้วครับ
อ๋อ อย่างนี้คือเริ่มกินจาแล้วเหรอครับอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฉะนั้นผมใช้ผ้าเบรกของเขาคุ้มแล้วถูกไหม
คุ้มแล้วครับ
สังเกตได้ว่าเมื่อกี้พี่บอกว่าเป็นผ้าเบรกแท้เพราะว่ามีคำว่า Brembo เขียนอยู่มีรหัสโค้ดเขียนอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ครับ
อ่าเห็นไหมเห็นชัดเจนไหม งั้นผมถามนิดนึงครับพี่บอย
ครับ
ตัวของปั๊มเนี่ยมันเป็นปั๊มที่เราใส่กันมาเองเป็นปั๊ม เอ็ม โฟร์
ครับ
ตัวผ้าเบรกเนี่ยมันมีตรงรุ่นเลยไหม
มีครับพี่
ตรงรุ่นเลยอะครับ
ตรงรุ่นก็อันนี้น่าจะเป็นอันนี้ตัวใหม่สุดแล้วครับ
อ่า
ที่พัฒนาจากตัวเก่ามาอีก
อ่ะอันนี้ก็คือตัวที่เป็น Brembo แล้วเขียนว่า Racing ด้วย
ใช่ครับ
อ่ามันแตกต่างกับของเดิมแบบผมมองผ่านๆตานะมันก็ไม่เหมือนกันแล้วพี่บอยดูดิ
อ่าไม่เหมือนแล้วครับเนื้อผ้าก็ผิดกันแล้วครับ
ใช่ไหม อ่าเนื้อผ้าก็คนละแบบแล้วก็
ใช่ครับ
เซาะร่องก็ไม่เหมือนนะ
ใช่ครับ คืออันนี้เน้นระบายร้อนเร็วเลยครับร่องมันก็เลยถี่ขึ้น
อืม
เหมือนว่าเราใช้เบรกหนักขึ้นอะไรเงี้ย
เป็น อ่าฮะ คือถึงแม้ว่ารูปแบบของเนื้อผ้ามันเองเนี่ยไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่เพลทตัวนี้มันเหมือนกัน
ใช่ครับเพจมันตรงรุ่นเท่ากันใส่กันได้ครับ
มันก็ก็ใส่กันได้ โอเค เห็นพี่บอยบอกว่าตัวนี้คือตัวใหม่ล่าสุดเลย
ล่าสุดครับพัฒนาขึ้นมาให้มันเหนียวขึ้นอึดขึ้นหนึบขึ้นด้วยครับ
เดี๋ยวขึ้นหนึบขึ้นด้วยของของแท้จะต้องมีโลโก้นี่นะฮะ
ครับผม
Maverick เนี่ยครับเป็นผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็อย่างที่บอกก็คือ Redline ที่นี่แหละนะฮะ เวลาที่เราใส่ไม่ยากใช่ไหมพี่บอย
ไม่ยากครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมล้างนี่แป๊บหนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูปั๊มหลังก่อนก็ได้ครับ
ปั๊มหลังทำไมถึงต้องดูปั๊มหลังพี่บอยผมผมปั๊มเดิมอยู่นะ
ผม ผมของ Brembo ทำปั๊มเดิมสำหรับ โอ อี เอ็ม มาด้วยครับเป็นผ้าเบรก Brembo อย่างเงี้ยครับผ้าเบรก racing เหมือนกันครับ
หมายถึงว่าผ้าเบรกของ Brembo ใส่กับปั๊มเดิมได้เหรอ
ใช่ครับ ใส่กับปั๊มเดิมได้ครับ
เฮ้ยก็ต้องดีกว่าเดิมดิ
ก็ไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจ งั้นเดี๋ยวพี่บอยพาไปดูใช่ไหม
<laughs> แต่มันต้องดีกว่าเดิมแล้วครับครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ข้างหน้านี่พี่บอยกำลังจะใส่ให้อยู่ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันต่อ ข้างหลังนี่อย่างที่ผมบอกก็คือว่าผมเชื่อมั่นว่าเบรกของ ทีแม็กด้านหลังเนี่ยเป็นเบรกที่ดีอยู่แล้วนะครับ แต่พี่บอยบอกว่าถ้าเปลี่ยนผ้าเบรกมันจะดีกว่าเดิม
ใช่ครับเฮ้ย
จริงเหรอ
ต้อง
ต้องลองดูใช่ไหม
ใช่ครับ
แกะกันสดๆจริงๆนะครับ
อ่านี่ครับ
นี่ อ่าให้ดูนี่คือของใหม่นะฮะ เป็นของ Brembo
จริงๆผ้าเบรกผ้าเบรกหลังของพี่จอก็เหลือเยอะนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนดีกว่าไหนๆก็มาแล้ว
เนี่ยของแท้มันจะเป็นอย่างนี้ เห็น Brembo อย่างนี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่ว่าตัวปั๊มหลังเราเนี่ยมีการเปลี่ยนเป็น Brembo นะฮะ ปั๊มหลังของผมยังเป็น pot เดียวของเดิมอยู่เลยเนี่ยติดรถเลยเนี่ยเห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ อย่างที่พี่บอยบอกคือว่าตัวของผ้าเบรกตัวนี้เป็นผ้าเบรก โอ อี เอ็ม ของ Brembo ที่ทำมาเพื่อที่จะใส่แทนที่ของเดิมได้เลย
ใส่กับปั๊มเดิมได้ครับ
อ่า มันผ้ามันก็ดีกว่าถูกป่ะ
ครับ
เนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับ
อันนี้หน้าเต็มนี่เลยครับ
หน้าเต็มเลย ของเดิมยังไม่ค่อยเต็ม แล้วก็จะมีซอสร่องระบายฝุ่น
ใช่ครับ
อย่างนี้เลย ฉะนั้นไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเปลี่ยนตัวของปั๊มให้เป็นปั๊มซิ่ง
ไม่ครับเป็นปั๊มเดิมติดรถมาทุกรุ่นได้มีของ Brembo มีทำมาหมดแล้วครับ
มีหมดเลย
น่าจะเป็นพวกสกูตเตอร์ big scooter ขึ้นมาครับ
อ๋อ ก็คือพวก Forza X มง X Max มีหมดเลย
มีครับ
นะฮะ ฉะนั้นผ้าเบรกคู่นี้ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นผ้าเบรก Brembo แทนแล้วกัน
ครับผม
ได้ ใช้เวลาเปลี่ยนนานไหมพี่บอย
ไม่ไม่นานครับ
ไม่นานนะ
แป๊บเดียวครับ
โอเค
เพราะว่าอันนี้ผมล้างไปประมาณหนึ่งแล้วครับ
อืม ข้างหลังยังซิงๆอยู่เห็นไหม ไม่ค่อยได้ใช้
ไม่ค่อยได้ใช้ครับ
<laughs> เบรกแต่เบรกหน้า
เหลือเยอะเลยครับ
เหลือเยอะเลย ไม่เป็นไร เก็บเอาไว้เป็น spare ก็ได้
ครับผม
โอเค ยังไงฝากพี่บอยต่อเลยนะครับ
ครับผม
ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาไมค์ต่อพี่ ไปละ ในระหว่างนี้นะครับ ในในช่วงนี้ก็ให้พี่บอยเขาดูนู่นดูนี่ไป เดี๋ยวพาเดินชมร้านหน่อยแล้วกัน เพราะว่าจริงๆร้านเนี่ยผมต้องบอกว่าผมมาบ่อย เพราะว่าจะมีของที่เป็นของนำเข้าแบบคุณภาพเลย ซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะหาอยู่นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้พาเดินดูอีกครั้งแล้วกันนะครับ รวมถึงเห็นบอกว่ามี ของใหม่ๆให้เราดูด้วย จะเป็นยังไงเดี๋ยว หาน้องคนนี้ดีกว่า คนนี้คนเดียวเลย สวัสดีค่ะน้องอาย
สวัสดีค่ะพี่จอนวันนี้ทำอะไรพี่
วันนี้มาเดินเล่นมั้ง มามาไม่มาเปลี่ยนผ้าเบรกเมื่อกี้นี้
อ๋อ เปลี่ยนผ้าเบรก
เออ เจอเจอพี่บอยเขาแนะนำก็ถือว่าโอเคเลย
อ๋อ ค่ะ
อย่างตอนนี้เนี่ยตัวของผ้าเบรก Brembo เราเนี่ยก็คือมีเกือบทุกทุกรุ่นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีรองรับรถในไทยเกือบทุกรุ่นตั้งแต่
อืม
บิ๊กไบค์จนถึงบิ๊กสกูตเตอร์หรือว่ารถสกูตเตอร์ก็มีหมด
ตั้งแต่คลาสสามร้อยป่ะ
สามร้อยซีซีขึ้นไปใช่ค่ะมีหมด
อ่าก็คือพวก X Max Forza อะไรเรามีหมดเลย
มีค่ะมีมี
ใช้ปั๊มเบรกเดิมเปลี่ยนผ้าเบรกอย่างเดียวก็ได้ใช่ไหม
เปลี่ยนได้ก็เป็นการอัปเกรดระบบเบรกให้ดีขึ้น
อ่า ครับผม
จากของเดิมที่ติดรถมาอยู่แล้ว
โอเค
ใช่
อย่างตอนนี้เนี่ยเราเห็นตู้ของตัวโชว์ Brembo เนี่ยหลายๆคนชอบถามมาเนี่ยมันจะมีเบรกที่เป็น sinter มีคาร์บอนเซรามิก อะไรแบบเนี้ย อายอธิบายแบบง่ายๆพี่เข้าใจเลยนะไหมว่ามันคืออะไร
เอ่อจุดที่แตกต่างกันระหว่าง คาร์บอนกับ sinter ก็คือตัวคาร์บอนมันจะไม่ได้ผสมโลหะ
ครับ
ค่ะซึ่งการผสมโลหะเนี่ยมันจะทำให้เบรกอะจับดีขึ้น
อือฮึ
ค่ะเหมือนเหล็กกับเหล็กมันเสียดสีกันเลยอย่างเงี้ย
อืม แล้วจริงๆแล้วถ้าเราใช้งานทั่วๆไปเนี่ยอายแนะนำว่าจะเป็นคาร์บอนดีหรือว่า
ซึ่ง
sinter ดี
จริงๆอ่ะอายอยากให้ถามเข้ามาในเพจเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับซีซีรถด้วยนะพี่จอน
เหรอ
ถ้าเกิดว่ารถซีซีสูงๆต้องใช้เบรกหนักๆอ่ะอายจะแนะนำเป็นตัวที่เป็น sinter ดีกว่าค่ะ
อืมมีคนถามมาแล้วว่าราคาตกประมาณคู่ละกี่ตังค์
ก็เริ่มต้นที่พันนิดๆจนถึงสองพันกว่าขึ้นอยู่กับรุ่นรถ
พันนิดๆอ่า
ขึ้นอยู่กับปั๊มค่ะแล้วก็ชนิดของผ้าเบรกซึ่งตรงนั้นนะถ้าสงสัยก็สามารถถามในเพจร้านหรือว่าเพจของแบรนด์ก็ได้นะคะ
อืม ครับพี่ถามนิดนึงอย่างตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นเห็นเนี่ยก็คือเป็นผ้าเบรกของ
มีเจ้าหน้าที่ให้คำตอบ
Forza กับผ้าเบรกของ X-Max
ค่ะ
ซึ่งปกติมันก็คือใช้แค่คู่เดียว
ใช่ค่ะ
อย่างอย่างอ่ะ X-Max อย่างเงี้ยอยู่ประมาณกี่ตังค์
ก็อยู่ประมาณไม่เกินสามพัน
ไม่เกิน สามพันอืม
ใช่ค่ะ จริงๆอายอะอยากให้ลูกค้าที่ยังไม่ได้ตัดสินใจจะเปลี่ยนปั๊มอะค่ะ
ครับ
ใช้ปั๊มเดิมลองมาเปลี่ยนผ้าเบรกดูก่อน
อือฮึ
แล้วจะได้รู้ว่า performance ของปั๊มจริงๆอะมันดีขนาดไหน
เพราะว่าบางทีเนี่ยปั๊มมันดีอยู่แล้วแต่ว่าผ้าเบรกมันลื่นหรือมันแข็งใช่ไหม
ใช่มันเป็นไปได้ว่า อยากลอง performance จริงๆ ก็ต้องลองเปลี่ยนผ้าเบรกที่มันดีขึ้นดู เป็นการอัปเกรดระบบเบรกในอีกทางหนึ่ง
อืม โอเค
ค่ะ
อย่างตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆถามมาว่าตกประมาณอย่างของ Forza ที่เมื่อกี้ถามมาก็ตกไม่ถึง สามพัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงที่นี่ได้เลย
เปลี่ยนที่นี่ได้
อืมประมาณนั้น
หรือว่าจะเปลี่ยนที่ร้านตัวแทนร้านอื่นก็ได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ นอกจากตัวของผ้าเบรกเนี่ย ปีนี้เราจะมีตัวใหม่ที่นำเข้ามาก็คือจะเป็นดิสเบรก
อ่าฮะ จานดิสเหรอ
เป็นจานเบรกใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็คือตัวนี้จะเป็น ของ Brembo เหมือนกัน
อ๋อนี่คือของ Brembo แท้เลยโหอลังการมากสวยงาม
ใช่ค่ะ ส่วนรุ่นรถที่นำเข้ามาเนี่ยก็รองรับตั้งแต่รถสกูตเตอร์พวก X-Max Forza
ครับ อ่าฮะ
ไปจนถึงรถ Big Bike พวกตัวพันซีซีอะไรอย่างนี้ได้เลย
อย่างตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นตัวจานของ Brembo ซึ่งเป็นผลิต made in Italy ด้วย
ใช่ค่ะ
แพงไหมอาอยากรู้จริง
ตัวนี้จะเริ่มต้นอยู่ที่จานละ สี่พัน บาท
ๆจานละสี่พันบาท
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรุ่นรถด้วยนะคะพี่จอนอ่าแต่ว่าไซส์ก็คือจะเป็นไซส์เดิมโรงงาน
อ่าอ่าเข้าใจ ก็คือขนาดเท่าเดิม
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมาทำแปลงอะไรทั้งสิ้นเปลี่ยนให้มันดีขึ้น
ไม่ต้อง สำหรับลูกค้าที่แบบจานหมด จานแบบหมดอายุการใช้งานแล้วอะไรเงี้ยต้องต้องเปลี่ยนแล้วก็คือสามารถสั่งได้
อืม ครับ อ๋อโอเค
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวเอามาขายให้ครบทุกรุ่นที่มันมันมีขาย
กำลังกำลังนำเข้ามาอยู่ในขั้นตอนของการ จัดอ่ารุ่นรถเล็กรุ่นรถมาอยู่ใช่ค่ะ
อ่ะโอเค ดังนั้นก็คือตอนนี้ที่เรามีขายเลยก็คือมีผ้าเบรกมีจานดิสแต่ขาดก็คือพวกคาลิปเปอร์ปั๊มเบรกอะไรยังไม่มีเนาะ
ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้นำเข้ามาตรงนั้นแล้วเราก็น่าจะไม่ได้นำเข้ามาตอนนี้ค่ะ
อ่า เพราะว่าไอ้นั่นคือเขามีขายกันเยอะแล้ว
ใช่ใช่มันมีคนขายอยู่แล้วมีเจ้าที่นำเข้ามากันอยู่แล้ว
เออมีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องควรจะรู้นะครับก็คือตัวของตัวผ้าเบรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นผ้าเบรก Brembo แท้เลยเนี่ยนะครับจะเป็นคนนำเข้าคนเดียวนะครับก็คือนี่เลยจะเป็นโลโก้เนี่ยก็คือโลโก้ของทาง Maverick Group เป็นตัวแทนนำเข้าของ Brembo อย่างเป็นทางการในเมืองไทย
ถ้าไม่มีก็อนุมานได้เลยว่ามันคือของปลอม
อืมโอเคชัดเจนครับอ่ะมีอะไรที่อยากจะโชว์โชว์อีกไหมวันนี้
ใช่ คือจริงๆมันก็มีแบบพวกปลอกแฮนด์พวก handlebar อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่จอน
อย่างตอนนี้ปลอกแฮนด์ก็ยังขายดีอยู่
ขายดี handlebar ตัวที่เคยใส่รถพี่จอน
ก็ยังใช้อยู่
ก็ใช้ก็ก็ยังดีอยู่
อืม
แล้วก็
ซึ่ง นี่นี่นี่แฮนด์ที่บอกนะครับจริงๆแฮนด์เขามีหลายทรงมากนะฮะแฮนด์สูงแฮนด์ต่ำแฮนด์อ้วนแฮนด์ผอมแต่ว่าแฮนด์ตัวนี้เป็นของยี่ห้อโดมิโนนะครับ
ค่ะ
ของแท้
ซึ่งมันจะแข็งมากเลยนะคะ
แข็งมากใช่ล้มล้มไม่หัก
เพราะว่ามันเป็นเหล็กชิ้นเดียว
อ่านี่
เออเป็นอลูชิ้นเดียว
แข็งแข็งโป๊กๆเลยน้ำหนักก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
ใช่
ราคาเริ่มต้นประมาณกี่ตังค์เนี่ยไอ
มีตั้งแต่สองพันกว่าบาทไปจนถึงแบบสี่พันกว่าบาทเลยค่ะพี่จอนมีตั้งแต่แฮนด์อ้วนแฮนด์ผอมสูงต่ำแบบมีสีหรือว่าเป็นสีดำล้วนอย่างนี้ก็มี
อืม โอเค
ใช่
แล้วอย่างตัวปลอกแฮนด์ล่ะ
ปลอกแฮนด์ตอนนี้มันมีหลายรุ่นมากเลยค่ะ แต่ทั่วตัวที่เอ่อยังขายดีก็จะน่าจะเป็นพวกของตัวสกูตเตอร์ห้าห้าหนึ่งเก้า
อืม ครับ
ตัวนั้นสาย
เป็นรหัสถูกไหม
ใช่ค่ะรหัสห้าหนึ่งเก้าเป็นสีดำล้วนที่เป็นลายโดมิโน
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าตรงนั้นลูกค้าสกูตเตอร์ก็จะชอบเพราะว่ามันเต็มมือดี
ตกคู่ละกี่ตังค์
ถ้าเป็นตัวนั้นมันจะอยู่ที่ห้าร้อยสามสิบห้าบาท
ห้าสามห้าฮะ
ค่ะ ส่วนตัวอื่นพวกรุ่นสีๆเงี้ยจะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยห้าบาท
อืม
ค่ะ
หลักๆก็คืออยากให้เพื่อนๆทราบไว้นะครับว่าโดมิโนเก๊เยอะมากอาจจะคู่ละร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทแต่ว่าเวลาใช้งานจริงๆแล้วมันต่างกันเยอะเลย
ผมมีลูกค้า inbox มาถามทุกวันเลยนะคะพี่จอนว่าของที่เขาใช้อยู่ของแท้หรือของเก๊อะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเค
อืม บางคนก็โดนหลอกขายของปลอมในราคาของแท้ก็มีนะพี่
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
ใช่
อ่านี่ก็คือตัวของปลอกมือที่เราก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับว่าโดมิโนเขาใช้กันทั่วบ้านทั่วเมือง ยังมีอะไรต้องโชว์อีกไหม
เนี่ยมีตัวนี้เป็นตัวเด็ดเลยของวันนี้ก็จะเป็นตัวที่เปิดตัวกับพี่จอนที่แรก
อ่าฮะ อีกแล้ว <laughs> มันคือ
<laughs> ที่แรกมันคือ
มันคือกล่องเปล่า
มันคือกล่อง
กล่อง
กล่องที่เราไม่เคยมีกล่องมาก่อน
อ่าโอเค กล่องโดมิโน
ใช่มันคือกล่อง
ข้างในคืออะไรเอ่ย
ก็ได้เปิดให้ดู
แกะแกะให้ดูเลย
โอเค
โอ้เฟี้ยวว่ะ
ข้างในก็จะเป็นตัวนี้เป็น มือคลัตช์ที่โดมิโนเคลมว่าเบาที่สุดในโลก
มือคลัตช์ที่เบาที่สุดในโลก
ใช่ค่ะ จะมีน้ำหนักแค่ร้อยสี่สิบห้ากรัม
โอ้โห อ่านี่นี่ให้ดูกันชัดๆนะฮะนี่คือของโดมิโนแท้เออเบาจริงมาอาย
อ่าเป็นงาน ซี เอ็น ซี ทั้งชิ้นนะคะ
อ่าฮะแล้วก็เป็นก้านกระดิกได้ก็คือว่าก้านพับได้
พับได้พับได้ตัวนี้ก็คือออกแบบร่วมกับนักแข่งที่อยู่ในรายการ MotoGP
อืม
ค่ะ
สวยฮะสวยหมายถึงว่าเวลาที่จะขอซื้ออย่างเงี้ยคือเขามาพร้อมกล่องอย่างนี้เลยเหรอ
ก็คือตัวนี้จะขายทั้งเซตเลยให้ให้ให้ลูกค้าทั้งเซตเลยเพราะว่านอกจากมือคลัตช์แล้วเนี่ยเราก็จะแถมปลอกแฮนด์แล้วก็มีโปสเตอร์ที่เป็นทีมแข่งของ
อ่าฮะ
Ducati
อ่า
Lenovo Team ให้ด้วยรวมถึงสติกเกอร์ตัวนี้
สติกเกอร์แท้
อย่างดีติดรถได้เลย
อันนี้คือมาจากอิตาลีเลย
ค่ะ
นะอย่างนี้เลยกล่องนี้สนที่ราคาอยู่กี่ตังค์
เก้าพันห้าร้อย บาท
เก้าพันห้าร้อย บาท
ใช่ค่ะ
รุ่นเก่าที่แบบมันไม่กระดิกอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน ก็คืออันนี้ก็มีเพิ่มมาหน่อยนึงแต่ว่าเบากว่าเดิม
ใช่ เบากว่ามากๆอืม
อืม แล้วเจ้าของที่นี่เขาไม่ใส่เหรอ
เขากำลังรื้ออยู่ค่ะรถเนี่ยเดี๋ยวก็จะเอาไปใส่กับรถคันนี้แหละ
<laughs> อ๋อ ใส่กับเจ้า อาร์ เอ็กซ์ วี โฟร์ เทพๆคันนี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้ก็กำลังรื้ออยู่ <laughs> อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ตอนนี้
อ่าเดี๋ยวเราจะให้ดูกันก็คือรถคันนี้ของเจ้าของเจ้าของที่นี่แหละนะครับก็คือคุณเคนที่ทำรถไปทำไปทำมาไม่รู้ทำเกินราคารถไปแล้วเฮ้ยเบาจริงว่ะสวยด้วยเนี่ยฮะก็เดี๋ยวเขาจะถอดตัวนี้ออกนะครับถอดตัว ซี เอ็น ซี ออกแล้วก็ใส่เป็นตัวนี้แทนก็จะทำให้รถเบาขึ้นอีกนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะประมาณนี้นะฮะสวยอะสวย
แล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้มีจำนวนจำกัดนะคะมีไม่ได้เยอะ
เพราะว่าไม่ค่อยได้เอาเข้ามาอยู่แล้วมันมันเป็นเขาเรียกว่าของแพงอะที่แบบว่าดูไฮโซอะอ่ะตัวเนี้ย
ใช่ สำหรับคนที่เป็นสาวกโดมิโนนี่ตัวนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ
เก้าพันห้าร้อย ครับประมาณนี้นะครับหลายๆคนคงจะถามว่าทำไมมันแพงจังคือต้องเข้าใจในเรื่องของราคาของโดมิโนนิดนึงว่ามันไม่มีของถูกเลยมันมีแต่ของแพงแต่มันแพงด้วยคุณภาพของมันนะครับ
ใช่มันเป็นของอิตาลีแท้
มันเป็นนำเข้ามา
ที่นำเข้ามาใช่
อ่าเนี่ยมีโลโก้นะครับมีตรงนี้ก็คือเน้นของการเบาๆน้ำหนักเบานะครับการสามารถที่จะพับได้มีโลโก้อิตาลีนะครับ
คือเขาดีไซน์ออกมาให้เหมาะกับสรีระของคนที่ต้องขับขี่
อืม
มือจับถนัดอะไรเงี้ยค่ะ
สวยเพราะว่าจริงๆพี่ยังไม่เคยเห็นในไทยนะ
อื ม ยังยังไม่ได้เปิดตัวยังไม่มีใช่ค่ะ
ใช่ไหม มันยังไม่มีการเปิดตัวเลยฉะนั้นวันนี้เพื่อนๆก็ได้เห็นวันแรกเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแบบนี้สวยงามมีคนถามว่าโดมิโนฟองน้ำแบบรถพี่จอนยังมีขายไหมราคากี่ตังค์
มีค่ะราคาเจ็ดร้อยสิบบาทตัวนั้นช่วงนี้เข้าหน้าฝน
อ่า
อ่าตัวนั้นน่าจะตอบโจทย์ซึ่งไม่ใช่แค่เอาไปใส่รถวิบากมีคนเอาไปใส่รถสกูตเตอร์ก็ใช้ดี
อ่าฮะ ใช่จริงๆพี่ชอบมากเลยนะยังยังติดพี่อยู่คู่หนึ่งนะ
อ๋อได้ได้พี่ <laughs> เอามาเปลี่ยนได้เลย
<laughs> จะ เออ
สะดวกวันไหน
ถามนิดนึงตอนนี้เนี่ยเห็นเมื่อกี้เนี่ยคุยกับพี่บอยเขาบอกว่าทางทางมาบลิกเองเนี่ยมีโปรโมชั่น
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อคนที่อยากจะทำคงทำคลิปอะไรอย่างนี้คืออะไรบ้างอาย
คือตอนนี้เราเหมือนมีเราเราจะมีโปรโมชั่นที่เป็นคืนกำไรให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้าของเราในช่วงนี้นะคะจนถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคม
ครับผม อ่า
ก็คือลูกค้าที่
อ่า
สั่งซื้อสินค้า
อ่าฮะ
ในแบรนด์ของ โนมิโน บี เอ็ม ซีท่อมิฟ
อ่า อ่า
มาติสหรือว่าโชควิตูโบ
อ่า
ค่ะ ตัวเนี้ยถ้าลูกค้าแค่ทำคลิปรีวิว ไม่ว่าจะตัดยังไงถ่ายยังไงก็ได้ที่เป็นครีเอทีฟ
อืม อืม
แล้วก็ลงโพสต์ลง YouTube
อ่าฮะ
ส่งลิงก์มาให้เราที่ ไลน์ แอด แอด Maverick
อือฮึ
ค่ะ แค่นั้นก็รับเงินคืนไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาสินค้า
สิบเปอร์เซ็นต์คือแค่ทำคลิปส่งมาให้ก็รับไปสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่
ซื้อของหมื่นลดพันหนึ่งว่างั้นดีกว่า
ใช่ค่ะ แค่ทำคลิปมาเท่าไหร่แล้วก็โอนเงินคืนเป็น
แล้ว อ่าฮะ
cashback ให้เลยแต่ถ้าคลิปไหนโดนใจทีมงานโดนใจพี่จอนอันนี้เดี๋ยวให้พี่จอนเป็นคนเลือกเลย
อ่า ครับผม
ก็คือเราจะคืนทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากราคาสินค้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับสินค้า หมายถึงว่าซื้อท่อมิฟมาหมื่นกว่าบาท ก็
คืนหมื่นกว่าบาท
คือหมื่นกว่าบาทเลยเหรอ
ค่ะใช่
โอ้เจ๋งว่ะเออเขาท่าเขาท่า
และที่สำคัญคือสินค้าที่ลูกค้าเอาไปใส่อะค่ะ จะต้องมีโลโก้ของ Maverick Group เพื่อยืนยันว่าเป็นของแท้ด้วยเนาะ
อืม อย่างนั้นถ้าเกิดว่าสมมุติว่าพี่ง่ายๆนะ ผมซื้อแค่ปลอกมือประมาณสี่ร้อยกว่าบาททำคลิป แล้วส่งมาที่นี่แล้วโดนใจก็คือจ่ายตังค์คืนเขาสี่ร้อยกว่าบาทเลย
ใช่ค่ะ
เออง่าย
ถ้าพี่สมมุติพี่ซื้อท่อมิฟ
อ่า
สองหมื่นห้า
อ่า
คลิปโดนใจพี่จอนโดนใจพวกหนูโดนใจทีมงาน คืนเลยสองหมื่นห้า
โอ้จริงดิ
จริงพี่
ทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือทำคลิปหลังจากที่ซื้อมาแล้วมีโลโก้ Maverick แบบนี้
ค่ะ
แล้วก็ลงใน YouTube ส่งลิงก์มาที่ ไลน์ แอด แอด Maverick
ค่ะ
M A
M A V E R
V E R I X
ค่ะ
แล้วก็ก่อนวันที่อะไหรนะ
ก่อนวันที่สิบห้ากรกฎาคม
เอ้ย เจ๋งว่ะ
ส่งมาแค่ส่งมาอย่าลืมส่งเลขบัญชีมาด้วย เดี๋ยวเราคืนเงินให้เลย
โอ้โห
สิบเปอร์เซ็นต์
เฟี้ยวว่ะ อย่างนี้พี่ทำได้ป่ะ
อ่า ได้
ทีมงานพี่ทำได้ป่ะ
ได้เลย ใครก็ได้
เออ เจ๋ง
ใจป่าไหมอืมเนาะ
ใจใจใจ ก็เอาตามนั้นแล้วกัน เพราะว่าอย่างที่บอกคือช่วงนี้คนอยู่บ้านยุคยุคโควิดเยอะแยะนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรทำ ทำคลิปมาได้ ซึ่งต้องบอกว่าคลิปเมื่อกี้เนี่ยคุยกับพี่บอยเขาพี่บอยบอกว่าเป็นมือถือก็ได้
ได้ค่ะ มือถือได้กล้องได้แล้วแต่ลูกค้าถนัดแล้วแต่ลูกค้าสะดวกแล้วที่สำคัญคือไม่จำเป็นต้องซื้อที่เรดไลน์ลูกค้าซื้อกับร้านตัวแทนจำหน่ายที่ไหนก็ได้แต่ขอแค่เป็นของแท้
อ่า อ่า โอเค
อืม
สำคัญที่สติ๊กเกอร์อย่างเดียว
สำคัญที่ติ๊กเก่อร์
ใช
ตามนั้น โอ้ เจ๋ง
อ๋ออย่างนี้คือแค่ส่งมาก็สิบเปอร์เซ็นต์เอาไปก่อน
เออ
เอาเลยสิบเปอร์เซ็นต์
แค่ส่ง
แค่ส่งคือทำคลิปมาโหลดลง
แค่ส่งคลิป
YouTube ส่งลิงก์มาปั๊บจบเลย
ได้เลยค่ะ
อ่ะตามนั้นนะครับ ก็ฝากเอาไว้แล้วกันสำหรับคนที่แบบว่างๆเพลินๆ
เนาะ
ซื้อของอะไรมีอะไรบ้างนะ มีท่อมีฟ มีกอง บี เอ็ม ซี มีปลอกแฮนด์โดมิโน
ใช่ปลอกแฮนด์ประกับมือคลัตช์
ใช่ไหม ประกับมือคลัตช์
อะไรได้หมดเลย
พวกชงโชกกันสะบัดอะไรได้หมดเลยโอเค
ค่ะ ได้ได้หมดเลย
อ่ะก็ฝากเอาไว้แล้วกัน เพราะว่าอย่างที่บอกคือของแบบนี้เผื่อเพื่อนๆจะได้เงินกลับไปใช้ฟรี
ใช่ซื้อของแต่งแล้วยังมีเงินคืนเนาะ
เมียไม่ด่าตามนั้นนะครับ
อืมค่ะ
อ่ะตามนั้นแล้วกัน เดี๋ยววันนี้คงจะแค่นี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำตัวของเบรก Brembo ไปช่วยพี่บอยต่อแล้วเดี๋ยวกลับบ้านละ ขอบคุณอายมากนะครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่จอนสวัสดีค่ะ
ก็ฝากเอาไว้แล้วกัน ร้านนี้ชื่อร้าน Red Line Superbike นะครับ อยู่ที่สุขุมวิทซอยยี่สิบหก หาง่ายๆเลย ก็คือพิมพ์คำว่า Red Line Superbike ตามเนี้ย Red Line Superbike Studio แล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้ามาได้ ปิดแค่วันอาทิตย์ถูกป่ะ
เอ่อปิดวันอาทิตย์วันเดียวค่ะ วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เปิดนะคะ
วันหยุดนะครับเลิกเปิดปิดแค่วันอาทิตย์วันเดียว ถ้าเกิดว่าจะมาก็ผมบอกเลย search Google ก็เจอนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวไปช่วยพี่บอยต่อละแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปของผมนะครับ ก็ฝากกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ทาง YouTube รวมถึงดูทาง Facebook ก็ได้นะครับ กับเพจ Johnrider แล้วก็ YouTube Channel Johnrider ครับผม